ควรเริ่มลองทำโดยที่ยังมีงานประจำอยู่ก่อน
อืม
เราจะเอาเวลาที่ไหนไปทำก็คือถ้าเกิดคุณอยากมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณเตรียมทำงานหนักมากๆไว้ได้เลยไม่ต้องนอนไม่ต้องเที่ยวไม่ต้องอะไรเลยเพราะหลายคนลาออกแล้วรู้สึกคิดผิดก็มีนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะยิ่งคนเก่งยิ่งคนมีความสามารถทัศนคติดีทุกอย่างเนี่ยเขามีทางไปเยอะวิธีการรักษาคนเหล่านี้ไม่ใช่ว่ารอให้เขามาลาออกแล้วเขาไปคิด solution ให้เขาไม่ทันแน่นอน
อืมใช่
ต้อง proactive มากๆคือจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะมีความสำคัญหมดละแต่ว่าคนพวกนี้เปลี่ยน dynamic เยอะเวลาออกทีนึงแล้วมันจะยุ่งอ่ะมันคือเรียกว่ามัน
ค่ะ
impact สูงแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
Mission To The Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ brought to you by
Liberator เทรดหุ้นฟรีไม่มีค่าคอมตั้งแต่บาทแรกสัมผัสประสบการณ์ 0% Commission ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีได้เลยทันที ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Google Play
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission to the Moon Podcast กับซีรีส์พิเศษ Happy Fine Day แค่งาน Happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อยู่กับไอซ์สุธินีค่ะ
ผมรวิศ หาญอุตสาหะครับ
สวัสดีค่ะพี่แท็บ
สวัสดีครับไอ
วันนี้ช่วงนี้ก็งานยุ่งๆ แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีวันนี้ก็มีแบบพวกโพลพวกอะไรต่างๆ ที่ว่าคนก็มีการลาออกเหมือนกับมากในปีนี้ละกันเปลี่ยนงานลาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็จะมาชวนคุยกันจริงที่ Mission ก็มีน้องๆเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันไป แต่ว่าเราก็จะมาชวนคุยกัน แล้วก็ถามกันอยู่เสมอว่าคำถามอะไรที่ควรจะถามตัวเอง หรือว่าถามบริษัทหรือว่าถามทีมเนี่ยก่อนที่มีความคิดจะลาออกเนี่ยซึ่งเวลาลาออกอะค่ะเราก็มักจะแบบมีการสัมภาษณ์ exit interview แล้วก็ถามว่าจะไปทำอะไรต่อหลายๆคนก็อ่ะเป็นคำตอบที่ส่วนใหญ่ละกันผลสำรวจจากคนทำงานในอเมริกานะคะจากเว็บ digital.com เนี่ยในปี 2022 ก็พบว่าคนที่ลาออกเนี่ยส่วนมากอยากทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
ซึ่งการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็นั่นแหละค่ะอาจจะเป็นเหตุผลที่หลายๆคนทราบว่าอยากเป็นเจ้านายตัวเอง อยากทำสิ่งที่ตัวเองแบบมี passion หรือว่าอยากแบบสร้าง wealth ให้กับตัวเองค่ะซึ่งเราก็อยากจะชวนคุยกันแหละพี่แท็บอย่างพี่แท็บก็ทำธุรกิจส่วนตัวจากพนักงานประจำเนาะสมัยก่อนนู่นเลยมาทำธุรกิจส่วนตัวมีมุมมองอะไรไหมที่คิดว่าคนน่ะชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับแบบเป็นพนักงานประจำลาออกเพื่อไปทำธุรกิจมีเรื่องอะไรที่คนชอบเข้าใจผิดไหมว่าทำธุรกิจแล้วมันจะมีแบบนั้นแบบนี้ค่ะ
คืออันนี้เป็นคำแนะนำแล้วกันคืออาจจะไม่เข้าใจผิดก็ได้แต่ว่าหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วคือว่าก่อนจะออกอ่ะควรจะต้องลองทำไอ้ธุรกิจอีกอันนึงที่ว่าจะมาทำไปทำอ่ะ
อืม ค่ะ
ให้มัน stable พอที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันไปต่อได้จริงๆหมายความว่าอาจจะยังไม่ต้องได้รายได้เยอะอย่างที่เราอยากคิดก็ได้แต่เราเห็นว่าถ้าเราใส่เวลาเพิ่มหรือใส่แรงเพิ่มหรือใส่อะไรเพิ่มจากการลาออกเขาทำให้เรามีเวลาเพิ่มเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันโตไปแบบที่เราอยากเห็นจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เราอาจจะนึกไม่ออก คือถ้าเกิดว่าเรานึกเฉยๆว่าเราอยากทำอันเนี้ยแต่เราไม่ลงมือทำจริงๆแล้วเราคิดว่าเราออกไปแล้วจะทำได้เลยเนี่ยคนส่วนใหญ่ถ้าออกไปด้วย
อืม
feel ประมาณนี้พี่พูดตรงจะไม่ค่อยรอดเท่าที่พี่ดู
อืม
เพราะว่า มันไม่หมูขนาดนั้น
ใช่
คือเวลาเราทำงานอยู่ที่บริษัทเนี่ยต่อให้บริษัทไม่ค่อยมีระบบก็เหอะเราก็จะมี function base ที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าคุณออกไปทำเองเนี่ยคำถามก็คือ1อ่ะเอาง่ายๆเลย1คุณเข้าใจเรื่องบัญชีและการเงินหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้แค่นี้ก็มีโอกาส fail 50% ละนะฮะ2คุณ manage คนไม่ให้โกงเป็นป่ะรู้ไหมว่าธุรกิจตัวเองมีรอยรั่วตรงไหนที่จะไปทำเนี่ยนะฮะ3คุณดีลกับซัพพลายเออร์สมัยก่อนเราอาจจะไม่ต้องเคยดีลกับซัพพลายเออร์เราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่า
อืม ค่ะ
credit term คืออะไร
อืม
ทำยังไงเคยดีลกับแบงค์หรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะนี่คือพูดฟากการเงินอย่างเดียวนะไม่พูดเรื่องงานขายของนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เคยทำเลยเราคิดว่าออกไปแล้วมันจะง่ายๆเหมือนแบบทำปุ๊บมันจะง่ายเลยเนี่ยอันเนี้ยไม่ง่าย
อืม จริงค่ะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยแน่นอนรับประกันนะไปถามใครก็ได้ ดังนั้นต้องคือแนะนำเสมอว่าโอเคถ้าอยากทำเนี่ยควรเริ่มลองทำโดยที่ยังมีงานประจำอยู่ก่อน
อืม
ถามว่าแล้วงานเราจะเอาเวลาที่ไหนไปทำก็คือถ้าเกิดคุณอยากมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณเตรียมทำงานหนักมากๆไว้ได้เลยเพราะฉะนั้น
อืม
ก็คือเวลาที่เหลือทั้งหมดนะครับไม่ต้องนอนไม่ต้องเที่ยวไม่ต้องอะไรเลย ให้นอนได้อย่างเดียวจริงๆที่พูดจริงตอนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้พี่เองพี่ก็ยังทำงานเกือบ7วันตลอดอยู่แล้ว
อืม ค่ะเสาร์อาทิตย์ด้วย
พี่ก็ทำงานตลอดเพราะว่าพี่ต้องรัน2บริษัทใช่ไหมไอ้เรื่องเวลาพักผ่อนเรื่องเวลาเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยลืมไปได้เลย
อาจจะต้องเลิกคิดก่อนอืม
ลืมไปได้เลยนะครับเราก็ลองต้องใช้เวลาแบบนี้ดูแล้วพอออกมาทำจริงๆก็จะพบว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะพักผ่อนถ้าใครอยากอันนี้เป็นอีกอันนึงคือถ้าใครอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเพราะคิดว่าจะว่างขึ้นนะ
ค่ะ อืมไม่จริงแน่นอนอันนี้
ไม่จริงในอย่างน้อย5ปี
ในช่วงแรกในการตั้งตัวตั้งธุรกิจด้วย
หรือ 10 ปีด้วยขึ้นกับความเก่งคุณถ้าเกิดคุณเก่งระบบคุณเซ็ตเร็วคุณอาจจะว่างเร็วขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี5ปี
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
นอกจากว่ามีฐานที่บ้านอยู่แล้วมาต่อยอดโอเคนั้นง่ายหน่อยนะฮะ
อืม
แต่ว่าธุรกิจส่วนตัวมันจะเริ่มว่างก็ต่อเมื่อคุณเริ่ม set system ได้
อืมค่ะ
ซึ่งไอ้ system ที่ว่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเซตง่ายๆพี่กล้าพูดว่าพี่ทำอย่างศรีจันทร์มาเนี่ย10
อืม
กว่าปีเนี่ยทุกวันนี้ยัง set system ได้ไม่ดีเลย
อืมอาจจะเป็นเพราะมันมีเรื่องของตัวแปรอะไรมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆป่ะคะสิ่งที่เราเซตมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็แต่ก่อน
ใช่มันก็ต้อง ทำอะไรเยอะมากแล้วก็ยังคงต้องทำงานเยอะอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าอยากจะว่างขึ้นอ่ะ
อืม
อันนี้อาจจะไม่ใช่ทางออกนะ
อืมใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ passion หรือว่าเรื่องของแบบความชอบจริงๆความตั้งใจจริงๆคิดว่าตรงนั้นน่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ให้เราอะใส่ใจแล้วก็หมกมุ่นแล้วกันใช้เวลาศึกษาอยู่กับตรงนั้นแต่ว่าที่จะคุยกันเนี่ยก็คือซีรีส์ของเราค่ะทำยังไงเพื่อจะรักษาคนไม่ให้คนลาออกเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะลาออกดีไหมเนี่ยในด้านของพนักงานละกัน ด้านจิตใจด้านความคิดค่ะคือต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงลาออกคือช่วงที่วุ่นๆหรือว่าเหนื่อยๆหรือมีปัญหาเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วเราอยากจะแบบหยุดอยากจะพักอยากจะเลิกแต่ว่าเราควรที่จะมีเวลาสักนิดนึงในการคิดกับตัวเองคำถามนั้นที่ควรจะถามตัวเองในฐานะพนักงานเนี่ยกับในฐานะมุมมองของผู้บริหารเนี่ยเราควรจะถามตัวเองว่าอะไรบ้างคะก่อนที่จะแบบคิดตัดสินใจลาออกจากงานประจำอยู่ตรงนั้น
พี่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องมานั่งคิดจริงๆก็คือว่า
ค่ะ
ชีวิตเรา มีอะไรบ้างในที่นี้หมายถึงว่า
ภาระใช่ไหมคะ
เรามีภาระอะไรบ้างเรามี อะไรที่ generate income บ้างเรามีความฝันอะไรบ้างคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของที่เชื่อมโยงกันหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
เรามีความจำเป็นเรื่องอะไรบ้างเพราะแต่ละคนมันก็มีโจทย์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมเราก็คงจะไม่สามารถบอกได้หรอกว่าวิธีนี้เอาไปใช้กับคนอื่นได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราต้องการมันออกมาให้เห็นเป็นเหมือนแผนที่ใหญ่ๆอันหนึ่งก่อนแล้วเราถึงจะตอบได้ว่าอ๋อเราควรจะทำเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
และยังไม่ควรจะทำเรื่องนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แต่ว่า โดยรวมๆแล้วเนี่ยงานน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง
ค่ะ
มันมี factor อื่นที่เกี่ยวข้องอีกมากมายยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราลาออกจากงานแต่เราเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยโหคราวนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องเลยนะคือมันก็อาจจะ
อืม
มี factor อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอีกมากมาย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเรื่องเยอะแยะครับที่เราสามารถที่จะพิจารณามุมต่างๆได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าเวลางานยุ่งมากๆเนี่ยอยากให้ลองแบบคือบางทีเวลางานยุ่งคิดมันไม่ค่อยออกเพราะว่าเราก็จะนอนน้อยเราก็จะแบบ
ใช่
หัวตื้อไปหมดเลยอะไรเงี้ย เหมือนที่พี่เป็นอยู่ช่วงเนี้ยนะพี่ก็จะรู้สึกว่าพี่คิดอะไรไม่ค่อยออกก็จะพยายามไม่ค่อยคิดตอนนี้ฮะ
อืม ค่ะ
คือจะพยายามไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้ในช่วงเวลาที่เรายังหัวไม่
อืม
fresh
ใช่
เราก็รอให้แบบมันผ่านช่วงนี้ไปก่อนเรียกว่าผ่านช่วงพายุไปก่อน
อืมค่ะ
เพราะหลายคนลาออกแล้วรู้สึกคิดผิดก็มีนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะ
เออ ค่ะ
แต่เรามักจะพยายามหลอกตัวเองว่าเราคิดไม่ผิดเพราะเราตัดสินใจมาแล้วเราจะรู้สึกว่าแหมฉันไม่มีทางจะไม่มีทางย้อนกลับไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาไปคุยจริงๆเนี่ยหลายคนก็รู้สึกพี่คุยกับเพื่อนบ่อยเรื่องนี้หลายคนบอกเฮ้ยแม่งตอนนั้นไม่น่าออกเลยเพราะว่า
อืม
คิดว่าที่ใหม่จะดีกว่า
แต่เราไม่รู้เราจะเจออะไรค่ะ
หรือคิดว่างานใหม่จะดีกว่าหรือบางคนลาออกมาทำธุรกิจของตัวเองอะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยแบบมันไม่ใช่ชีวิตที่เขาอยากได้
อืม
แล้วธุรกิจตัวเองในความเสี่ยงสูงนะอย่าลืมนะ
ค่ะ
คือมันมีฝั่งได้สูงก็จริงแต่มันมีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราต้องการก็ได้ไม่ใช่ทุกคนชอบความเสี่ยงเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
นะฮะ ก็ต้องพิจารณาพวกนี้ดูให้ดีๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พอจะช่วยได้นะแนะนำว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนเนี่ยลองไปหาไอ้คนแบบนั้นน่ะ
ใช่ คนแบบนั้นนะเราไปดูเขาก่อน
เราไปถามไปคุยกับเขาดูว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
อืมแบบที่เราเข้าใจมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะเบื้องหลังเขามันมีหลากหลายสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะแค่ด้านเดียวเนาะ
ใช่ ถูกต้อง เราเห็นด้านเดียวเสมอต้องบอกอย่างนี้นะฮะคนที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราชื่นชมอยากมีชีวิตแบบนี้ลองไปคุยกับเขาก่อนว่ามันจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงเปล่าเพราะส่วนใหญ่ด้านที่เราเห็นน่ะจะเป็นด้านดีด้วย
ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะซึ่งเราก็ต้องหาสาเหตุละกันคืออย่างที่บอกว่าช่วงที่เราแบบมีความรู้สึกอยากจะลาออกอะมันน่าจะเกิดจากปัญหาหลายๆอย่างเราก็ต้องหาสาเหตุให้เจอเวลาที่น้องๆหรือว่าคนในบริษัทอะค่ะมาขอลาออกอะเราในฐานะ HR เราก็จะพยายามหาสาเหตุสิ่งบางทีสาเหตุสิ่งที่เขาบอกเราอะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งอันจริงๆก็ได้เราต้องพยายามหาแล้วก็ถามไปเรื่อยถามไปเรื่อยบางทีก็ต้องไปถามทีมถามคนรอบข้างหรือแม้แต่การสังเกตดูว่าสาเหตุจริงๆอะคืออะไรแต่ในฐานะถ้าในฐานะ HR เนาะในฐานะพนักงานเองอะค่ะเราอาจจะต้อง ตอนที่เราอยากจะลาออกอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบมันเจอปัญหารอบด้านสิ่งที่เราควรจะทำคือเราอาจจะต้องแบบเนี่ยหยุดหรือว่าใช้วันลาหรืออะไรก่อนเพื่อไปคิดทบทวนดีๆถ้าเรายังอยู่กับตรงนั้นเราอาจจะคิดไม่ออกจริงๆค่ะแต่ว่าวิธีการที่จะหาสาเหตุได้เจอสาเหตุหลักๆมันก็จะมีจากการเบื่องานเนาะเบื่อคนในองค์กรเบื่อหัวหน้าเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การจัดการเวลา
อืม
งานหนักงานเยอะเกินไปซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องมาหาสาเหตุกันแล้วก็ดูว่าเพราะอะไรอาจจะต้อง list ใช้เวลาเขียนเลย list อธิบายให้ชัดเจนเพื่อให้ตัวเองได้ reflect ว่าอะไรคือสาเหตุกันแน่แล้วเอาสาเหตุนั้นมาคุยวิธีแก้ไขอาจจะไม่ใช่การลาออกเสมอไป
อืม ใช่
ค่ะ
บางทีวิธีแก้ไขอาจจะง่ายมากคือต้องปฏิเสธคนให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นอย่างนั้น คล้ายๆกับตอนเราคุยกันเนาะบอกว่าจริงๆอ่ะมนุษย์
ค่ะ
ในออฟฟิศเนี่ยเหนื่อยถ้าเกิดปฏิเสธคนไม่เป็นนะฮะคือมันต้องเป็นศิลปะในการปฏิเสธคนอะไรเงี้ยอย่างพี่เนี่ยยกตัวอย่างพี่ก็ได้
ใช่เราจะรับมาทุกอย่างเลยอ่ะ
คือพี่ก็จะมีคนอยากจะมานัดมาเจอเยอะมากอะไรเงี้ยนะแต่พี่ยอมเจอคนน้อยมากๆไม่ใช่ว่าพี่แบบหยิ่งหรือไม่อยากเจอนะพี่รู้ว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่พี่เจอคนแล้วคุยครึ่งชั่วโมงเนี่ยมัน
ค่ะ
drain energy พี่ไปเยอะมาก
ค่ะ
ถ้าพี่ทำแบบนี้ทุกวันวันหนึ่งสัก 3-4 คนนะพี่ตายเลยนะ
อืม
พี่ต้องทำงานอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้มันกิน energy เราเยอะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คนที่สำคัญจริงๆเราก็ต้องหาวิธีอื่นในการจัดการ
อืม อืมจริงค่ะใช่เลยเราในมุมคนละกันในการจัดการตัวเองเนาะถ้าในมุมองค์กรนะคะเราก็ต้องเนี่ยดูสาเหตุอย่างที่บอกว่าเราไปถามเขาพยายามหาสาเหตุจริงๆแล้วก็ไปถามคนรอบรอบตัวรอบๆทีมหรือว่าสังเกตดูเราก็ต้องเนี่ยฟังปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็เรื่องของการแก้ไขอย่างที่บอกว่าการแก้ไขไม่ใช่แค่การลาออกแต่ว่าเขาจัดการตัวเองได้ไหมแล้วเราในฐานะองค์กรจัดการอะไรบ้างกระจายงานดูทีมจำนวนคนพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นวิธีการที่เรามักจะคุยกันเสมอเพื่อรักษาคนละกันเราอยากรักษาคนไม่ให้ลาออก
อืม
ค่ะเสริมเรื่องเทคนิคของกระบวนการดูแลคนละกันค่ะไม่ให้ลาออกละกันก็สิ่งที่แนะนำได้ก็คือเรื่องของการพูดคุยกันเป็นประจำหัวหน้าทีมสามารถพูดคุยกับลูกน้องเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของ HR หรือว่าองค์กรเองอ่ะก็ต้องคอยสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นสังเกตเรื่องความไม่สบายใจเรื่องของสัญญาณจริงๆสัญญาณเวลามีปัญหาค่ะก็มักจะผลงานเลยดูได้ว่าแบบถ้ามันมีความผิดหรือว่าเกิดอะไรแปลกๆหรือคนเนี้ยเคยทำงานดีแล้วอยู่ทำงานไม่ดีเนี่ยเป็นที่น่าสังเกต
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของผลตอบแทนอันนี้ทาง HR เองก็ต้องคอยตรวจสอบแล้วกันเพราะว่าผลตอบแทนทีแต่ละที่ค่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนไปแล้วก็เรื่องของ เศรษฐกิจด้วยบริษัทด้วยการเติบโตด้วยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในทุกปีอันนี้ก็ต้องคอยเช็คหรือว่าดูตลาดละกันดูบริษัทอื่นๆดูในอุตสาหกรรมว่าตอนนี้ผลตอบแทนหรือว่าเรื่องของกระบอกเงินเดือนมันเป็นยังไงกับบริษัทเราตอนนี้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในฐานะองค์กรถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นให้รีบแก้ไขถ้าสมมติมีคนมาแบบขอลาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องรีบจัดการหรือว่าดูหรือว่าคุยยิ่งเป็นคนที่เราอยากจะรักษาเขาไว้เนี่ยก็ต้องเหมือนกับ
ใช่
คุยกันอะแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางในการ เข้าใจกันให้มากขึ้นว่าแบบเพราะอะไรจริงๆแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเหตุผลที่เขาให้มามันจริงๆว่าเขาอยากเกษียณก่อนหรือว่าอยากจะไปทำตามสิ่งที่ต้องการจริงๆในฐานะองค์กรเราก็สนับสนุนเขาเต็มที่ค่ะ
อืมสำหรับคนที่เราเรียกว่าเป็นบุคคล ที่เราเป็นระดับ star เนี่ยนะก็ต้องใช้แผนแบบ
อืม
proactive หน่อยฮะ
ค่ะ
คืออย่าไปรอให้ถึงเขาคิดถึงตอนนั้น คือเราต้อง
อืม
คอย monitor ตลอดเวลา health check ตลอดว่าเฮ้ยเขาอยู่ใน
ค่ะ
status ไหนแล้วตอนนี้ อันนี้หน้าที่หัวหน้าเลยสำคัญ เพราะว่า คนเหล่านี้อ่ะอันนี้พูดตรงๆ คือแบบเราแบบพูดกันแบบแฟร์ๆยิ่งคนเก่ง ยิ่งคนมีความสามารถทัศนคติดีทุกอย่างเนี่ยเขามีทางไปเยอะ
อืมจริง
มากๆ และก็จะมีคน approach เขาตลอดเวลา ใช่ไหมเพราะว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ทุกคนต้องการ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ วิธีการรักษาคนเหล่านี้ไม่ใช่ว่ารอให้เขามาลาออกแล้วเขาไปคิด solution ให้เขาไม่ทันแน่นอน
อืมใช่
ต้อง proactive มากๆคือต้องคอยติดตามอะว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้อะไรเงี้ยในทุกองค์กรจะมีคนแบบนี้อยู่เสมอนะครับแล้วก็เราก็จะต้องคอยระวัง
อืมค่ะ
เพราะว่าเวลาคือจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะมีความสำคัญหมดละแต่ว่าคนพวกนี้ มันจะ change จะเปลี่ยน dynamic เยอะเวลาออกทีหนึ่งแล้วมันจะยุ่งอ่ะมันคือเรียกว่ามัน
ค่ะ
impact สูงแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คุ้มค่ากว่าถ้าเราจะ proactive หน่อย
อืมจริงนะคะก็ยังไงใครๆที่กำลังฟังอยู่พนักงานละกันที่รู้สึกว่าอยากจะลาออกนะคะก็จริงๆแล้วฟัง EP นี้เนี่ยก็อยากให้หาสิ่งที่หาเจอคือหาสาเหตุของการลาออกแล้วก็ว่าตัวเองจะไปทำอะไรต่อส่วนองค์กรก็คืออย่าลืมเรื่องของการ
อืม
proactive รักษาพนักงานเอาไว้ค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรายการ Mission to the Moon Podcast แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ Presented by
Liberator เทรดหุ้นฟรีไม่มีค่าคอมตั้งแต่บาทแรก สัมผัสประสบการณ์ 0% Commission ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีได้เลยทันที ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Google Play